ที่มามีอยู่ว่าวันหนึ่งหลวงปู่จะเดินทางจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นไปธุระที่จังหวัดร้อยเอ็ดโดยรถโดยสารซึ่งรถโดยสารรอบนั้นเวลานั้นเนี่ยเป็นรถสองแถวขนาดใหญ่ต่างจังหวัดสมัยก่อนจะมีรถสองแถวแบบคันยักษ์ๆเลย ปกติเวลาพระภิกษุพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยจะขึ้นรถสองแถวเนี่ยเขา จะกันที่นั่งข้างๆคนขับก็คือเบาะหน้าเพื่อให้ไม่ไปปะปนกับคนอื่น
อะ แต่
แต่วันนั้นมีผู้หญิงนั่งอยู่ข้างคนขับ หลวงพ่อก็เดินไปที่หน้ารถอ้าวที่นั่งเต็ม คนขับก็เลยบอกนิมนต์หลวงพ่อขึ้นข้างหลังเลย หลวงพ่อก็อ่ะในเมื่อเขาทำอย่างนี้ก็ต้องขึ้นแกก็เดินขึ้นไปข้างหลังแล้วก็ถามคนขับว่าโยมรถมันจะไม่เดี่ยงเหรอ
เดี่ยงคือกระดก
เดี่ยงคือกระดกเป็นภาษาอีสานคนขับบอกนิมนต์ขึ้นเลยหลวงพ่อรถรับน้ำหนักได้หลายตัน ว่าดังนั้นหลวงพ่อก็ก้าวขาขึ้นเหยียบท้ายรถสองแถวหน้ารถกระดกขึ้นบึ้ง
ฟับ รถกระดก
ใช่ คนขับตกใจรีบเปิดประตูวิ่งมากราบหลวงพ่อนิมนต์ไปนั่งข้างหน้าแล้วให้ผู้หญิงคนนั้นไปนั่งข้างหลังซะ
แล้วพอผู้หญิงเหยียบไม่กระดกเหรอ?
ผู้หญิงเหยียบไม่กระดกแต่หลวงปู่อ่ะแล้วนึกภาพรถสองแถวอ่ะไม่ใช่รถเปล่าๆนะคนนั่งกันเต็มคันนะพอหลวงปู่เหยียบท้ายรถหน้ารถกระดกดึงขึ้นมา อัศจรรย์มากเรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ดังไปทั่วในเวลาอันสั้นทุกคนก็เลยขานสมญานามท่านว่าหลวงปู่วรพตเหยียบรถเดี่ยงก็คือรถกระดก
อันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าดูหัวเราะเกินไป ต้องขออภัยด้วยนะคะ
แต่คือเรื่องมัน อดไม่ไหวจริงๆ และด้วยปาฏิหาริย์เหยียบรถเดี่ยงนี้เองบรรดาสานุศิษย์ของท่านที่มีอยู่เยอะก็เลยพร้อมใจกันสร้างเหรียญหลวงปู่วรพตขึ้นมารุ่นหนึ่งโดยข้างหน้าเนี่ยทำเป็นรูปหลวงปู่วรพตส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นรูปจำลองเหตุการณ์ตอนหลวงปู่กำลังเหยียบรถสองแถวแล้วหน้ากระดก ตั้งชื่อรุ่นนั้นว่ารุ่นเหยียบรถกระดกวงเล็บเดี่ยง